อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งขอบคุณครับ กราบสวัสดี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวนักสะสมแบงค์และเหรียญกษาปณ์ทุกๆท่านฮะ วันนี้ขอต้อนรับเพื่อนๆบรรดาชาวนักสะสมทุกๆท่านเลยนะฮะ เข้าสู่ช่องของ ป.ปลา ศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ เพื่อนๆท่านผู้ชมครับ ช่องของป.ปลานั้นอยากจะบอกเพื่อนๆว่าย้ำกับเพื่อนๆ อีกครั้งว่าเป็นช่องที่นำเสนอให้สาระ มีความรู้ให้เพื่อนๆได้เข้ามาศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับแบงค์และเหรียญกษาปณ์ เพื่อเพื่อนๆจะได้เก็บสะสมแบงค์นั้นเหรียญนั้น ตามที่ทางป.ปลาได้ บอกกล่าวกับเพื่อนๆนะฮะ จะเป็นอนาคตในการเก็บสะสมแบงค์และเหรียญกษาปณ์ เพื่อนๆท่านผู้ชมครับ ช่องของป.ปลานั้น จะเป็นช่องนำเสนอเกี่ยวกับแบงค์และเหรียญกษาปณ์ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญหรือแบงค์ที่ผลิตน้อยหายากปั๊มผิดพลาดพิมพ์ผิดพลาดอยู่บนหน้าแบงค์และหน้าเหรียญนะฮะ หรือแม้กระทั่ง แบงค์และเหรียญ ที่ผลิตมาในยุค ก่อนๆยุคเก่าๆยุคโบราณเนี่ย มานำเสนอให้เพื่อนๆได้ดูได้รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการเก็บสะสมไม่แน่นะฮะท่านอาจจะเป็นนักสะสมระดับมืออาชีพในอนาคตวันต่อไปนะฮะ วันนี้ ทางช่องป.ปลา นั้นจะพาเพื่อนๆมาศึกษามาชม เหรียญกษาปณ์ชนิดราคา2 บาทเป็น2 บาทสีทองเหลือง ถึง3 พ.ศ.เลยนะเพื่อนๆท่านผู้ชม เรามาเริ่มจาก เหรียญ2 บาทสีทองเหลืองปีพ.ศ. 2551 ก่อนนะเพื่อนๆท่านผู้ชมครับ เหรียญ2 บาทปีพ.ศ. 2551 นั้น เป็นเหรียญ2 บาทสีทองเหลืองนะฮะ คือทั้ง3 พ.ศ. ที่จะ นำให้เพื่อนๆชมนั้น เขาเป็นเหรียญที่ผลิตน้อยที่สุดแล้วนะฮะ ในบรรดาเหรียญ2 บาทสีทองเหลืองนะฮะ เราจะไปเร็วนิดนึงนะฮะเพื่อเพื่อนๆท่านผู้ชมเนี่ยจะได้ไม่เบื่อในการรับชมนะฮะ เหรียญ2 บาทปีพ.ศ. 2551 นั้นเป็น เหรียญ2 บาทสีทองเหลืองนะฮะ มียอดจำนวนการผลิต ออกมามากถึง10ล้าน4พันเหรียญนะเพื่อนๆท่านผู้ชม40ล้าน4พันเหรียญเนี่ย ตามที่ทางป.ปลาทราบมานะฮะ เหรียญที่ผ่านใช้ ยังไม่มีราคานะเพื่อนๆท่านผู้ชม ยังไม่มีราคา แต่หากไม่ผ่านใช้เนี่ย ในบรรดานักสะสมเขา ซื้อขายกันเองอยู่นะฮะ ย้ำว่าเขาซื้อขายกันเองนะฮะ ยังขายกันอยู่ในประมาณเหรียญละ10 บาทนะเพื่อนๆท่านผู้ชม นี่คือเหรียญที่ไม่ผ่านใช้นะฮะ ผ่านใช้นี่ยังไม่มีราคานะแต่บอกเพื่อนๆว่า เหรียญนี้พศนี้ถ้าพบเจอเก็บได้เลยนะฮะสำหรับนักสะสมมือใหม่ๆนะฮะเพื่อนๆท่านผู้ชม ต่อมาเรามาชมเหรียญ2 บาท เหรียญที่2ฮะ เหรียญที่2นั้น ต้องยกให้ว่าเขาเป็นเหรียญที่ผลิตน้อย ที่สุดในบรรดาเหรียญ2 บาทปีพ.ศ. 2557 นั่นเองครับเพื่อนๆท่านผู้ชม เพราะว่าด้วยยอดจำนวนการผลิตเขาเนี่ย ผลิตออกมาเพียง 3,028,000 กับอีก100 เหรียญนะฮะ นี่คือยอดจำนวนการผลิต หากเพื่อนๆท่านผู้ชมท่านใดเนี่ยดูแล้ว ยังไม่เข้าใจหรือว่าคลิปเร็วเร็วเกินไปเนี่ย ให้เพื่อนๆรีกลับไปดูอีกรอบหรือหลายๆรอบนะเพื่อนๆท่านผู้ชมจะได้เข้าใจนะฮะ 3,028,000 กับอีก100 เหรียญเนี่ยคือยอดจำนวนการผลิตนะฮะ เพื่อนๆท่านผู้ชมครับ เหรียญนี้ ก็ยังคงเหมือนปี 2551 นะฮะผ่านใช้ ยังไม่มีราคาการซื้อขาย ถ้าหากไม่ผ่านใช้เนี่ย เขายังมีการซื้อขายอยู่ในกลุ่มในบรรดานักสะสมนะฮะ ในราคาเหรียญละ 20 บาทนะเพื่อนๆท่านผู้ชม เหรียญนี้พบเจอเก็บได้เลยนะฮะ ฝากทั้ง2เหรียญนี้นะเพื่อนๆท่านผู้ชมทั้งปี 51 และ 57 เนี่ยถ้าพบเจอให้เก็บฮะ เพราะว่า ยังไงซะ2เหรียญนี้เป็นยอดจำนวนที่ผลิตน้อยกว่าบรรดาเหรียญ2 บาท ปีอื่นๆนะฮะปีอื่นๆฉะนั้นเพื่อนๆท่านผู้ชมเจอเนี่ยเก็บได้เลยนะฮะเดี๋ยวรายละเอียด บางครั้งบางตอนเราจะอาจไปคุยกันที่ท้ายๆคลิปนะท่านผู้ชมนะต่อมาเรามาชม เหรียญ2 บาทสีทองปีพ.ศ. 2559 ฮะ ที่จริงแล้วเหรียญ2 บาทในรัชกาลที่ 9 เนี่ยผลิตมา จนถึงปีพ.ศ. 2560 ฮะแต่เหรียญนี้ เป็นเหรียญปีพ.ศ. 2559 ซึ่งเป็นยอดจำนวนการผลิตน้อยติดอันดับ 3 ของเหรียญ2บาทสีทองเหลืองฮะเพื่อนๆท่านผู้ชม เหรียญนี้นั้นที่จริงแล้วยอดจำนวนการผลิตเขาค่อนข้างสูงนะฮะ102ล้าน5แสน5หมื่นเหรียญ ชัดไหมท่านผู้ชม ครับ100 กว่าล้านเนี่ยเพื่อนๆท่านผู้ชม แต่ อยากจะบอกเพื่อนๆท่านผู้ชมว่าในกลุ่ม ใน การเปลี่ยนมือของนักสะสมเนี่ย รู้สึกว่าเขาจะมีการซื้อขายกันฮะ เพียงแต่ว่ายังไม่มีการประกาศรับซื้อจาก ร้านรับซื้อดังๆระดับประเทศไทยเรานะฮะ แต่อยากจะบอกเพื่อนๆท่านผู้ชมว่า ถ้าท่านผู้ชมจะเก็บ เหรียญ2บาทสีทองปี 2559 นั้น แนะนำให้เพื่อนๆท่านผู้ชมเนี่ยเก็บเหรียญที่ยังไม่ผ่านใช้นะฮะถ้าหากเป็นไปได้นะฮะ เพราะว่าเหรียญไม่ผ่านใช้เนี่ยตอนนี้ ในกลุ่มของนักสะสมเนี่ยเขาซื้อขายกันในราคาเหรียญละ5บาทนะฮะ เพื่อนๆท่านผู้ชมที่ชมที่ฟังแล้วเนี่ยอยากจะให้เพื่อนๆท่านผู้ชมเนี่ยเข้าใจนะฮะเหรียญไม่ผ่านใช้ จะมีราคาเหรียญละ5บาทสำหรับปีพ.ศ. 2559 ฮะเพื่อนๆท่านผู้ชม ฉะนั้นให้เพื่อนๆท่านผู้ชมเนี่ยดูคลิปแล้ว ย้อนไปดูอีกรอบกันฮะ จะได้รายละเอียดมากกว่านี้ เพื่อนๆท่านผู้ชมครับ เหรียญ2บาทสีทองเหลือง ปี 2559 51 57 เนี่ยอยากจะบอกเพื่อนๆท่านผู้ชมว่า หากผ่านใช้ ยังไม่มีข้อมูลการซื้อขายนะฮะยังไม่มีร้านดังๆระดับประเทศไทยเนี่ยเปิดการรับซื้อ แต่เหรียญที่ไม่ผ่านใช้ทั้ง3พ.ศ.เนี่ยท่านผู้ชม เขามีการ ซื้อขายกันในกลุ่มในบรรดานักสะสมนะฮะตามข้อมูลที่ได้มาครับ แต่อยากจะบอกเพื่อนๆท่านผู้ชมว่า3พ.ศ.นี้ อีกไม่นานนะฮะน่าจะมีราคาการซื้อขายแบบเป็นทางการ ถ้าหากเพื่อนๆท่านผู้ชมเนี่ย เจอทั้ง3พ.ศ.นะฮะ เก็บได้ให้เก็บเลยนะฮะสำหรับ ผู้ที่ชอบสะสมเหรียญกระสาบนะฮะ พบเจอแล้วให้เก็บเลยครับอันนี้คือ ทางป.ปลาเนี่ยอยากจะให้เพื่อนๆท่านผู้ชม ได้รับรู้รับทราบว่า3 พ.ศ.นี้นั้น ในวงการนักสะสมเนี่ยเขามีการซื้อขายกันแล้วฉะนั้น เหรียญนี้มีโอกาสที่จะ เปิดการรับซื้อจากร้านรับซื้อดังๆระดับประเทศไทยนะฮะ เพื่อนๆท่านผู้ชมอย่าใจร้อนไปนะฮะพบเจอให้เก็บฮะถึงแม้จะใช้เวลานานนิดนึง แต่อยากให้เพื่อนๆท่านผู้ชมรู้ว่า ทั้ง3 พ.ศ.นี้นั้น มีการผลิตออกมาน้อยกว่าเหรียญ2บาทสีทองปีพ.ศ.อื่นๆเขาจึงน่าเก็บสะสมนะเพื่อนๆท่านผู้ชม เพื่อนๆท่านผู้ชมครับวันนี้เวลาหมดเวลา คลิปหน้าพบเจอกันใหม่ สวัสดีครับ